ผู้ปกครองที่อยู่ในรูปขบวนแถวนะครับนะเพื่อความสวยงามครับขอให้ท่านนั้นขึ้นบนอัฒจันทร์นะครับ
ค่ะ
เดินภาพถ่ายต่างๆนะเดี๋ยวฝ่ายโสตนั้นจะเป็นผู้ดำเนินการถ่ายภาพเก็บภาพท่านสามารถไปติดตามได้ทางเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
มาแล้วครับขบวนแถวครับ ที่เดินสวยๆนะครับใส่ออกสีชมพูแดงๆถือป้ายนี้เป็นประธานนักเรียนปี
ใช่
2558 ครับ
ค่ะเด็กหญิงมาริสา
เด็กหญิงมาริสาปรบมือดังๆต้อนรับนะครับแบบป้ายโรงเรียนสวยงามครับผู้นำของเราครับ
นะคะ ค่ะ
สวยแบบนางงามและประธานนักเรียนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีสายสะพายนะครับวันนี้
แล้วก็ ค่ะค่ะแล้วตามด้วยผู้ถือธงนะคะผู้ถือธงโรงเรียนนะคะชมพูเขียวนี้นะคะได้แก่เด็กชายมนปาดตันวรรณรักษ์นะคะหรือว่าน้องเบอร์ดี้นะคะเป็นนักเรียนชั้นป .4/2 ในโครงการภาคภาษาอังกฤษนะคะเป็นเด็กนักเรียนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศตีไกลจากการแข่งขันกอล์ฟนะคะครูอูเป็นนักกีฬากอล์ฟของโรงเรียนแล้วก็เป็นของประเทศด้วย
ครับ ครับ
นะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับแม่นักกีฬาระดับชาติของเราครับ
นักกีฬาระดับชาติเลยนะคะแล้วนอกจากนั้นยังเป็นนักกีฬากอล์ฟยอดเยี่ยมนะคะ
รุ่นเยาว์นะฮะ
Best Golfer 2 ปีซ้อนเลยนะคะประจำปี
ครับ
2556 และ 57 นะคะจากสหพันธ์กีฬาสากล IFS นะคะ และ